รู้ได้ใช้เป็นวันนี้นะครับเราก็จะนำท่านมาพบกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สำคัญชิ้นหนึ่งนะครับก็คือไดชาร์จของรถยนต์ไดชาร์จตอนนี้จะติดตั้งอยู่บริเวณหน้าเครื่องนะครับผมโยงเข้ากับสายพานที่หมุนอยู่หน้าเครื่องนะครับทำหน้าที่นะครับประจุกระแสไฟนะครับไปที่แบตเตอรี่ถ้าไดชาร์จนะครับมันเสียนั่นคือแบตเตอรี่มันก็จะมีแต่ออกอย่างเดียวไม่มีไฟเข้าโดยปกติเวลาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับหน้าจอ แล้วก็จะโชว์นะครับไอตัวไฟสีแดงๆเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับตัวนั้นเป็นไฟเตือนการทำงานของไดชาร์จนะครับถ้าเราใช้งานรถอยู่นะครับแล้วไฟแดงขึ้นมากระพริบนะครับแปลว่าไดชาร์จมีปัญหาแล้วจากตรงนั้นนะครับไดชาร์จหลักๆนะครับก็มีอยู่2แบบนะครับก็คือเป็นไดชาร์จคัตเอาท์ในตัวก็จะมีคัตเอาท์อยู่นี้นะครับเป็นเหมือนสถานไฟอัตโนมัติอยู่ข้างในนะครับถ้าเป็นคัตเอาท์นอกก็จะมีตัวคัตเอาท์เป็นก้อนประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับอยู่ต่อเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับในกรณีรถที่เป็นเบรกลมดูดตรงก้นไดชาร์จก็จะมีชุดใบพัดชุดถ่านที่ใช้ในการ ดูดลมนะครับของระบบเบรกส่วนอาการที่เสียนะครับอาการที่เสียวิธีเช็คอันดับแรกก็คือดูที่สายพานก่อนนะครับว่าสายพานที่โยงหน้าเครื่องเนี่ยมันหย่อนหรือเปล่าถ้ามันหย่อนก็คือแรงดึงมันก็จะน้อยนะครับมันก็จะทำให้ไดชาร์จหมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับไฟก็อาจจะชาร์จไม่เต็มประสิทธิภาพกับการที่2นะครับในตัวไดชาร์จเสียเกิดจากการเสื่อมสภาพนะครับปริมาณการชาร์จจะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือมันเสื่อมนะครับมันอาจจะไม่เสียไปทีเดียวอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ปัจจุบันไม่ค่อยมีก็คือแอมมิเตอร์ตัวแอมมิเตอร์ตัวนี้มันจะช่วยแสดงปริมาณกระแสไฟที่ชาร์จเข้ามาในระบบถ้านะครับไม่เหลือบ่ากว่าแรงแล้วก็ควรติดตั้งเข้าไว้ในรถเพราะรถปัจจุบันไม่ค่อยมีแต่ว่ามีประโยชน์มากแสดงอาการหลายๆอย่างให้เรารู้ได้ว่า1นะครับปริมาณกระแสไฟที่ชาร์จปกติหรือเปล่าหรือเริ่มลดลงก็แสดงว่าเริ่มมีปัญหาแล้วเราจะได้ป้องกัน ได้นะครับเพราะว่าบางทีนะครับไฟเตือนไฟชาร์จที่หน้าจอเนี่ยบางทีบางครั้งมันเสียแล้วจริงๆไดชาร์จเสียแล้วมันถึงเตือนซึ่งเราอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็คือพอดับเครื่องไปปุ๊บก็จบเลยสตาร์ทเครื่องไม่ติดระบบไฟหรี่ลงหรี่ลงในที่สุดโดยเฉพาะรถ ระบบไฟฟ้าเครื่อง common rail นะครับถ้าเกิดว่าระบบไฟรวนมีหมดไปเนี่ยจบข่าวไปต่อไม่ได้เลยนะครับผมส่วนราคานะครับถ้าเป็นของใหม่ตรงรุ่นของแท้นะครับราคาก็อยู่หลายพันบาทนะครับจนถึง 10,000 บาทแต่ถ้ากรณีของเทียบราคาก็อยู่ถึง 3,000 ถึง 4,000 บาทหากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่